บ้านผมเอิ้นผือหัวขอดครับพี่น้องครับนี่ บุ้ยนี่ครับเต็มไฮหน้าไปเบิดเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ เหลียวบ่เห็นฮอดต้นเขาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมแฮปปี้คลินิก ส่วนหนึ่งของแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับ มาเว้าจากับพี่น้องป้องปายคือเก่าเหมือนเดิมเป็นประจำทุกมื้อครับ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับนี่บุ้ยนะครับวัชพืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในนาข้าวของพี่น้องป้องปายตอนนี้ป้าทีโทนะครับ บ้านผมเอิ้นผือหัวขอดครับพี่น้องครับนี่มีลักษณะของต้นนะครับคล้ายๆกับผือเนาะครับเนาะ ส่วนดอกนะครับสิมีลักษณะเป็นกลมๆครับพี่น้องเนี่ย จึงเป็นที่ไปที่มานะครับ ในการเอิ้นว่าผือหัวขอดครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับขึ้นอยู่ในนาข้าวของพี่น้องป้องปายเนี่ยครับบ่สามารถที่ขึ้นได้นะครับสำหรับต้นเขานี่เนาะ เนื่องจากว่าผือหัวขอดนะครับ ตอนนี้ ประมาณ 90% เลยทีเดียวนะครับสำหรับพื้นที่อยู่หม่องนี้เนาะ ซึ่งก็เป็นวัชพืชศัตรูร้ายอีกตัวหนึ่งนะครับ ของพี่น้องป้องปายชาวนานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ในหน้าที่เป็นลักษณะหน้าลุ่มหรือว่าหน้าท่ามนะครับ สิมีขึ้นอยู่ทั่วไปนะครับสำหรับผือหัวขอดนะครับผม ซึ่งถ้าเราบ่มีการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ผือหัวขอดในป่าข้าวแล้วนี่ครับเนาะ ปัญหาที่มันสิเกิดขึ้นก็คือนี่ครับพี่น้องครับนี่ อู้ยนี่ครับถ้ามันต้นใหญ่ขึ้นนะครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้มันล่มแล้วครับนี่ ซึ่งเกิดจากการที่มันต้นใหญ่แล้วครับพี่น้องนี่ครับเนาะ หมากแก่แล้วนะครับ บวกกับพายุฝนนะครับ ในช่วงนี้เข้ามาเนาะผลปรากฏว่านี่ครับนี่ก็เฮ็ดเลยเฮ็ดให้ผือหัวขอดนะครับล่มทับเขานี่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ยนี่ครับนี่เนาะ คันบ่มีการแก้ไข ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ผมเชื่อมั่นเลยนะครับว่า เขาอยู่ในพื้นที่หม่องนี้นะครับก็คงสิบ่ได้ผลเท่าที่ควรเนาะครับเนาะ เอาส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับ ของการแก้ไขปัญหาผือหัวขอดนะครับ ในนาข้าวนะครับ สิมีวิธีการนะครับในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้จังใดช่วงนี้ก็ไปพบไปพ้อนะครับกับผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้งด้านการปลูกข้าว และก็ทั้งด้านเคมีภัณฑ์ของเฮาได้เลยครับผมไปครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผมครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
วันนี้ครับผือหัวขอดเต็มนาเลยครับเฮียครับผม
ครับผมก็ในช่วงแฮปปี้คลินิก
ครับ
นะครับ เหมือนเดิมครับอาจารย์เอาคลิปมาให้ดูนะครับ วันนี้
ครับ
แต่ละคลิปเนี่ยรู้สึกว่าจัดหนักทั้งนั้นเลยอาจารย์
3 วันซ้อน
3 วันซ้อนนะฮะวันนี้ก็เป็นในคิวของ ผือหัวขอด
ผือหัวขอดครับ
เขาเรียกว่าหัวขอดนะฮะทางภาคอีสานนะฮะ
บ้านผมเรียกผือหัวขอดเนาะ
ทางอีสานเราเรียกว่าหญ้าหัวขอดนะฮะแต่ว่าทางภาคกลางเนี่ยจะเรียกว่ากกขนาก
กกขนากเหรอเฮีย
ใช่ครับอันนี้กกขนากนะอีสานบ้านเราก็เรียกว่าหญ้าหัวขอด
ครับ โอ้ครับผม
นะลักษณะออกเหมือนเป็นตระกูลอันนี้จัดเป็น ตระกูลกก
อืมใช่ๆลำต้นมันคล้ายๆกกเฮีย
นะ ครับเป็นหนึ่งในตระกูลกกซึ่งประกอบไปด้วยหนวดปลาดุกนะไข่เขียดบ้านเรานะฮะ
อืม ครับ
กกทรายนะกกทรายก็ผือนา
อืมครับ
แล้วก็ผือโม่นะฮะแล้วก็มา
ครับ
หญ้าหัวขอดก็คือกกขนาก
ครับผม
ครับอันนี้คือเป็นวัชพืชในนาข้าวตระกูลกก
ครับ
นะครับที่เยอะแล้ววันนี้ก็เป็นคิวของ หัวขอดนะครับผือหัวขอด
ครับผม
นะครับก็คือลักษณะดอกขึ้นมาเนี่ยจะเป็นดอกเหมือนตุ่มๆแล้วก็มีก้านออกไปแล้วก็มีปมๆอยู่นะ
เอ อ เออนี่เขาเรียกหัวขอดตรงนี้แหละเฮียครับผม
หัวขอดเลยนะครับจากคลิปของอาจารย์ที่เอามาให้ดูนะก็เหมือนเดิม
ครับ ครับ
เยอะเต็มทุ่งนาหาต้นข้าวแทบไม่เจอต้นข้าวอยู่ต่ำกว่า
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
ครับ
มีบางส่วนบางพื้นที่ครับเฮียที่ตอนนี้มันล้มทับข้าวเรียบร้อยแล้ว
ครับก็ที่มันล้มแล้วนี่แปลว่ามันเยอะอ่ะ
อืม
มันเยอะแล้วในคลิปที่เอามาอาจารย์เอามาให้ดูก็คือมันออกดอกแล้ว
ครับ
นะเป็นระยะแล้วถ้าเกิดมันขึ้นทีๆเยอะๆหนาๆนี่มันจะล้มทับข้าวเลย
อืมครับผม
ครับอันนี้ตระกูลกบบางคนอาจจะว่ามันไม่เสียหายเล็กๆน้อยๆนะแต่ถ้ามันขึ้นเยอะๆทีๆเป็นกลุ่มก้อนใหญ่เลยมันจะล้มทับข้าวเลย
ครับ อืม
แล้วข้าวขึ้นมาก็ขึ้นยาก
มันขึ้นไม่ได้เลยเฮีย
ใช่ครับจะล้มเสียหายเลยนะครับถ้าขึ้นหนาๆ
ครับผม ครับผม
ครับอย่างในรูปของที่อาจารย์ให้ดูคือออกดอกแล้ว
ครับ
นะครับถือว่าถ้าไปอีกหน่อยนี่มีโอกาสล้มอย่างที่อาจารย์ว่าบางจุดนี่มันล้มไปแล้ว
ครับผม
ครับอันนี้ก็คือเป็นผือหัวขอดเป็นพืชตระกูลกกนะครับทีนี้เรามาดูว่าเราจะใช้ยาตัวไหนการกำจัดตัวหัวขอดตัวนี้นะครับ
ครับผม
ครับตัวนี้เลยครับ นี่ครับดราก้อนมีน
ดราก้อนมีน
ครับดราก้อนมีนตัวนี้ครับเป็นยาฆ่าหญ้าตระกูลกก
ครับ
นะครับแล้วก็ผักบุ้งขี้อ้น
อื
นะครับตัวนี้นะก็คือดราก้อนมีนนะเป็นยาชนิดดูดซึม
ม ครับ
นะครับตัวนี้จะไม่เหมือนเผาไหม้ที่ฉีดแล้วจะแห้งเลย
อืม
ฉีดเสร็จปุ๊บก็ค่อยๆเขาเรียกว่าไปตายตรงจุดเจริญนะตามข้อต่างๆแล้วค่อยๆหลุดไปนะฮะ
ค่อยๆซึมเข้าไป
ค่อยๆซึมเข้าไป
ครับผม
นะครับด้วยดราก้อนมีนทีนี้ตัวบวกเข้ามานะครับก็จะเป็นคู่ประจำเลยก็คือตัวอาวอนกาด
ครับ อวันการ์ดครับผม
อาวอนกาดซึ่งเป็นตัวที่ทำให้ปรับสภาพน้ำแล้วก็แก้น้ำกระด้างแล้วก็จับใบในตัวก็คือแพร่กระจายใบ
ครับ ครับ
นะ นำพาตัวยาดราก้อนมีนเข้าไปในต้นพืชได้เร็วขึ้น
อืมครับผม
นะครับอันนี้ก็ด้วยอาวอนกาด
ครับ
นะครับสำหรับตัวดราก้อนมีนเนี่ยตัวนอกจากหัวขอดแล้วเนี่ยก็คือได้ทั้งพวกไข่เขียด
ครับ
ผือนาขี้อ้นผักบุ้ง
ครับ ครับ
ได้อยู่5อย่าง
โอ
นะค้รับสำหรับตัวดราก้อนมีนแต่วันนี้เรามาในเรื่องของผือหัวขอด
ครับ อืม ครับหรือกกขนากนั่นเอง
หรือกกขนากทางภาคกลาง
โอเคครับ
ครับทีนี้มาดูอัตราการใช้นะครับว่าเราจะใช้ดราก้อนมีนเท่าไหร่ นะครับ การใช้ยาฆ่าหญ้าเนี่ย ให้ดูหลักเกณฑ์ว่า 1 ดูขนาดของหญ้า
อืม
นะครับ พวกดราก้อนมีนนี่เขาจัดเป็นยาเก็บก็คือยาฆ่าหลังจากที่หญ้ามันขึ้นมาแล้ว
ครับ
นะครับ ไม่มีฤทธิ์ในการคุมคือฆ่าอย่างเดียว
อืม
นะเราจะใช้ได้กี่ไร่กี่ไร่เนี่ยเราต้องดูว่าหนึ่งหญ้าโตแค่ไหนก็คือความสูงของหญ้า
ครับ
เล็กใหญ่อะไรประมาณนี้สองเราฉีดเต็มพื้นที่หรือว่าฉีดเป็นบ่อนๆหย่อมๆที่มีหญ้า
ครับ
นะครับ ถ้าเราฉีดเต็มพื้นที่เลยเนี่ยมันก็จะใช้ยา1ขวดก็จำนวนไร่ก็จะได้น้อยลง แต่ถ้าจะขีดเลือกเป็นจุดเป็นบ่อนๆที่มีหญ้าเนี่ยก็อาจจะได้เยอะ
ครับ ครับ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะแนะนำกลางๆความสูงของหญ้าประมาณขวดนี้เลยเนาะ
ครับ
ตีว่าประมาณสัก20เซน30เซนนะฮะ
ครับ ประมาณ 30 เซนครับ
ประมาณ 30เซนนะครับ
ครับผม
ในขนาดหัวขอด 30 เซนเนี่ยเราจะแนะนำดราก้อนมีนอยู่ที่100ซีซี
100 ซีซี
ครับบวกกับอาวอนกาด2ฝาขวด
2 ฝาขวด
ครับเนี่ย 2 ฝาขวดเนี่ย 2ฝาขวดนี้นะครับ
ฝาของเขาเอง อืมครับ
ครับ นะครับ2ฝาขวดนะครับดราก้อนมีน100ซีซี
ครับ
บวกอาวอนกาด2ฝาขวด
ครับ
ผสมน้ำ20 ลิตร
ครับ
ครับฉีดพ่นเฉพาะที่มีผือหัวขอดเท่านั้น ครับเฉพาะที่มีหญ้าตรงไหนไม่มีหญ้าหัวผือหัวขอดเนี่ยเราก็ไม่ต้องฉีด
เพราะเป็นชุดยาเก็บนะครับ
เป็นชุดยาเก็บครับอันนี้เป็นชุดยาเก็บครับ
ครับผม ครับผมครับ
ครับสำหรับดราก้อนมีนนะครับผม
เอาครับเฮียสำหรับท่านใดที่มีความสนใจครับ อยากจะได้ดากอนมีนแล้วก็อวอนการ์ดนะครับ ไปดูแลเรื่องของผือหัวขอดต้องทำไงครับเฮียครับผม
ครับผมก็สำหรับท่านที่สนใจนำดราก้อนมีนบวกอวอนการ์ดไปฆ่าผือหัวขอดนะครับก็ติดต่อมาที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับ
ครับ
แล้วก็ช่องทางที่2นะครับก็รวมพลคนทำนา Line ID นะครับแล้วก็ตอนนี้มี TikTok นะ TikTok แฮปปี้
ครับ การเกษตร
การเกษตรชาแนล
ครับผม
นะครับแล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับสำหรับวันนี้ครับขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณครับครับผมครับครับ
ครับผมครับครับผมครับ
เอาครับพี่น้องครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับ อยากที่จะได้ยาทั้ง2ตัวนะครับ ในการไปดูแลเรื่องของ ผือหัวขอดนะครับ หรือว่ากกขนาดนะครับ สามารถประสานมาได้ครับ 089 942 8684 นะครับ ทั้ง ID Line และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมเฮียอูดพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับขอลาพาจากพี่น้องปองไป ไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากไว้พี่น้องนะครับในการติดตามชมนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้กับทีมงานแฮปปี้การเกษตรชาแนลนะครับในการเฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้นะครับทุกมือทุกมือเลยทีเดียวนะครับ เอาไหนฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมกับเฮียอูดพร้อมกับทีมงานครับขอลาพาจากพี่น้องปองไป ไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ดากอนมีนพร้อมกับอวอนการ์ดครับผม